อ้าวเชิญเลย
การหลวงลุงกราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ กราบคารวะลุงหมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ
<laughs>
ชื่อน้องถนอม วิไลสักดิ์ชื่อทางธรรมชื่อผ่องแสงศีลอายุ10 ขวบอยู่ชั้นป.5 อยู่ที่สปป.ลาวเป็นนักเรียนวิชารามภาคสมทบขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ
อ่า
คือพี่สาวของหนูก็เอาลูก มาให้พวกเราเลี้ยงแล้ว ลูกของ แล้วพี่ก็กลับไปทำงานที่บ้านเกิดค่ะแล้วกิเลสหนู มันมีเยอะมันก็เลยมาค่ะ กิเลสหนูมันบอกว่าเด็กอะ ดื้อเด็กอะซนเด็กอะสอนยาก กิเลสหนูมันก็ชอบอาละวาดหลานทั้งวันเลยค่ะ ชอบด่าหลานอาละวาดหลานแล้วก็ เมื่อเช้ามันก็อาละวาดหลานใหญ่เลยค่ะแล้ว หนูก็เลยสวนนัดกิเลสมันไปว่า ไอ้กิเลส แกมักว่าหลานดื้อมักว่าหลานสอนไม่ฟัง ชอบว่าหลานอ่ะเป็นเด็กที่สอนยากแล้ว แกคงไม่รู้สินะว่าแกตอนเด็กแกดื้อสักขนาดไหนดื้อกว่านี้เป็น100 เท่า10 เท่าเลยแม่ของเขาจะต้องทนเลี้ยงแกจนโตขนาดนี้แล้ว กิเลสหนูมันก็เลยยอมค่ะกิเลสตัวนี้มันก็อยู่กับหนูนานมากเลยค่ะหนูก็อยากให้ หลวง ลุงแล้วก็ หลวง ตามาสวนหมัดมันด้วยค่ะ
<laughs>
แล้วค่ะ
อ่า มีอายุเท่าไหร่ละหลานน่ะ
หลานอายุ4 ขวบ
หนูเท่าไหร่หนูกี่ขวบละ
4 ขวบแต่หนู10 ขวบ
โอ้ย4 กับ 10 ขวบเนาะ จะมีเด็ก มีเด็กที่บ้านลาดก็มีเด็กเยอะแยะเหมือนกันเด็ก4 ขวบก็มี ดื้อมากเลยมีบางคนนะโอ้พูดไม่หยุดเลยนะ ชื่อน้องเปี่ยมคุณน่ะ <laughs> โอ้ แล้วแต่ก่อนมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องพักคินอันนี้ก็ดื้อเหมือนกันนะสมัยก่อนนะเวลามากับยายเนี่ยเขาจะเวลาเขาโมโหเขาจะตีหลังยาย โอ้ แล้วเวลาสมณะนั่งฉันอยู่ก็กระโดดขึ้นไปบนอาสนะแล้วก็ไปเรียกว่าป่วนสมณะใหญ่เลยนะ <laughs> ป่วนไปป่วนมาแต่ว่า เนื่องจากว่าพอเขาอยู่ไปหลายปีเนี่ย ความดื้อของเขาเนี่ยก็ค่อยลดลงเขาใช้เวลานานเหมือนกันเป็นปีเหมือนกันกว่าเขาจะหายดื้อแต่ก็ไม่ใช่ว่าหายทั้งหมด ที่ไม่ดื้อเพราะว่าที่ดื้อลดลงเพราะว่าแต่ละคนไม่โกรธเขาเลย ไม่โกรธไม่โมโหไม่ด่าไม่ว่าเขา แต่ก็สอนเขาดีๆเวลาเขาแต่ก่อนเขาก็ไม่กราบสมณะนะหนูนี่เวลาสมณะมาหลวงปู่มาเนี่ยเขาก็จะไม่กราบหลวงปู่ด้วย แต่เราก็จะบอกกับพวกผู้ปกครองว่าอย่าไปบังคับเขาเวลาผู้ปกครองเนี่ยตอนแรกก็จะบังคับเขานะพอเขาไม่กราบหลวงปู่ก็จะกดหัวเข้าไปเอากราบกราบ เขาก็จะเอาหัวมาดึงหัวมาต้านอย่างนี้กราบแล้วก็ดันสู้เลยอะไรเงี้ย โอ้โหดื้อนะ แล้วอย่าไปบังคับเขาอย่าไปบังคับอย่าไปใช้วิธีบังคับให้ใช้วิธีทำให้ดู นะก็คือก็แม่ก็กราบให้ดูเนี่ยกราบทุกวันกราบด้วยความรู้สึกเบิกบานกราบหลวงปู่ พูดจาก็ดีๆกันอะไรไม่ทะเลาะกันเวลาเขาโมโหเราก็ไม่ไปตีเขาแรงๆ ไม่ใช้วิธีแรง
ค่ะ
เราใช้วิธีอ่อนโยนกับเขา พอนานเข้าเขาจะค่อยรู้สึกว่า เราเขาก็จะไม่ค่อยดื้อละ เพราะเขาไม่รู้จะดื้อไปทำไม <laughs> ที่เขาดื้อเพราะอะไรรู้ไหมเขาอยากเรียกร้องไง บางทีไม่มีใครมาสนใจเขาเลยไม่มีใครมาเล่นกับเขาเลยเขาเริ่มหาวิธี ให้เขาให้คนสนใจเช่นไปเล่นไปถึงไป โดยเฉพาะเด็กที่เขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยเขาจะเหงาไหม หนูท่านให้หนูถนอมเนี่ยไปอยู่กับ
เหงา
ใครเนี่ยไปยุ้ยดีกว่าอ้าว วันนี้แม่อะไรนะ แม่นาลีเกิดไปธุระส่งน้องถนอมไปอยู่กับป้ายุ้ย น้องถนอมจะคิดถึง แม่นาลีไหม หรือว่าไม่คิดถึง
คิดถึงคิดถึง
<laughs> คิดถึงมากใช่ไหม
ป้ายุ
เวลาคิดถึงมากเขาก็รู้สึกเศร้าใช่ไหม เขาเลยรู้สึกว่าเสียใจเขาก็เลยทำอะไรที่บางทีมันก็
ค่ะ
ไม่ค่อยดีอ่ะ อยากเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย นั้นถ้าเราเข้าใจเขา ว่าเขาเนี่ยต่างถิ่นมาต้องจากแม่จากคนอื่นมาเขาก็อารมณ์เสีย นั้นเราต้องสงสารเขาเห็นใจเขา เราถึงจะ เวลาเขาทำอะไรไม่ดีเราก็อย่าไป อะไรนะเมื่อกี้ว่าอาละวาดเขาเนาะ อาละวาดเขา
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ได้ผลหรอกนะถ้าหนูอาละวาดต่อไปและวิธีที่ได้ผลคือหนูต้องใจเย็นๆทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีโดยเพราะถ้าหนูเนี่ยไม่ดื้อต่อแม่ น้องถนอมเป็นคนไม่ดื้อต่อแม่นาลี <laughs> ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องน้องก็จะทำตามเองอะไรอย่างนี้นะ <coughs> นะ
ค่ะ
ลองทำดู <laughs> เป็นเด็กดี
ครับ
ได้ผลทุกรายนะถ้าที่ทำมาอาจจะไม่ได้ผลทันที แต่วิธีที่ค่อยๆทำให้ดูให้เห็นเป็นตัวอย่างเขาเรียกว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนหรือว่าพูดให้ฟังจำไว้นะพูดให้ฟังไม่ดังเท่ากับทำให้ดู <laughs> จะพูดให้ฟังให้ตายจะไปว่าให้อย่าดื้อนะเธอต้องกราบสมณะนะเธออย่าไปพูดจาอย่างนี้นะพูดให้ตายเนี่ยเขาก็ไม่ทำตามเพราะเราเนี่ยยังไม่ได้ทำไม่ได้เป็นตัวอย่างแก่เขา แต่ถ้าทำเป็นตัวอย่างปุ๊บแม้ไม่ต้องพูดอะไรเดี๋ยวเขาก็ทำเองที่บ้านลาดเนี่ยจะมีเด็กที่ไม่ดื้ออย่างเด็กชายป่องเอี้ยมรู้จักป่องเอี้ยมเนาะ พี่ป่องเอี้ยมเนี่ยเป็นยอดของความเด็กที่ไม่ดื้อเชื่อฟังมาก <coughs> เวลาหลวงปู่ อะไรไปเทศอ่ะเขาจะไปนั่งฟังหลวงปู่อย่างเงี้ย แล้วเวลาเด็กคนอื่นเขาเอาเปรียบปองเอี้ยมปองเอี้ยมก็จะไม่โกรธ และถูกเอาเปรียบหรือว่าให้แพ้เนี่ยหลวงปองเอี้ยมก็จะบอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เขาไม่ได้พูดอย่างเดียวนะแต่สภาวะหรือความเป็นจริงปองเอี้ยมก็ทำได้ด้วยยอมแพ้ เวลาใครแกล้งก็ไม่โกรธ ไม่เห็นปองเอี้ยมโกรธต่างกับเด็กคนอื่นนะ <laughs> เด็กคนอื่นเนี่ยใครแกล้งนิดหน่อยก็โกรธละอะไรเงี้ย ปรากฏว่าปองเอี้ยมเนี่ยจะเป็นที่รักของเพื่อนๆ เวลาปองเอี้ยมเนี่ย ไปกราบหลวงปู่เนี่ยเด็กคนอื่นก็จะทำตามปองเอี้ยมเลยจนตอนหลังเด็กคนอื่นก็ดีขึ้นด้วย นั้นถ้าบ้านหลังนี้บ้านของน้องถนอมเนาะ น้องถนอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเด็กที่มีศีลไม่อาละวาดใคร นะเป็นเด็กที่ดีพูดจาไม่ต้องด่าใครเลยงดด่า ใส่บาตรงดด่า <laughs> ได้ไหมไม่ด่าพูดจาดีๆแค่หุบปากแค่นั้นเองรับรองว่าบ้านหนูสงบน้องจะดีขึ้นทันทีแค่หนู รูดซิปปากห้ามด่าถ้าจะพูดต้องพูดแต่คำดีๆ เข้าใจไหม ทำได้ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยไม่นานให้เวลา7 วัน น้องจะเริ่มดีขึ้นเลย ถ้ารูดซิปปากไม่ด่าเลยนะ แต่ถ้าด่าปุ๊บโอ้น้องจะเริ่มตอบโต้ทันที อ้าวไม่เชื่อหลวงลุงก็ลองทำดู งดด่า
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยรูดซิปปากไหวไหม
ไม่ใช่ว่ารูดซิปไม่ให้พูดอะไรเลยนะ เฉพาะคำด่า
ไม่ด่าไม่
เฉพาะคำด่าคำบ่น พูดจะพูดก็ต้องคิดก่อนว่าพูดเนี่ยไม่ใช่ด่านะพูดนี่จะพูดดีๆ พูดด้วยเหตุด้วยผลพูด ชวนกันไปทำดีๆอะไรเงี้ยพูดชมเชยก็ได้ หาข้อดีของน้องเขา น้องเขาเป็นคนน่ารักอะไรบ้างลองหาดูซิ บางคนนะเขาอยากมีน้องจะตายนะเนี่ยหนูเนี่ย ได้มีน้องขึ้นมาก็ดีละเนี่ยบางบ้านเป็นลูกคนเดียวบอกไม่อยากจะมีน้องแต่หนูบอกโอ๊ยเหนื่อยแค่น้องอะไรมีน้องอีกคนหนึ่งใช่ไหม ก็ดูไม่ไหวละอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
พูดนะ งั้นหนูทำที่ตัวเองก่อนจะดีนะถ้าทำได้จะเปลี่ยนแปลงจะเห็นผลเลยแค่ปากเรื่องปากเรื่องเดียวเรื่องมือคงไม่ตีน้องเนาะตีป่ะ
หนูไม่ตีค่ะแต่หนูค่ะ
นี่ใช้ได้ละ แต่ปากนี่แหละเนาะนั้นถ้าหนูทำได้เนี่ยหนูจะพบว่าหนึ่งตัวเองเนี่ยจะสงบขึ้น
ค่ะ
พอเราจะด่าปุ๊บเราจะเห็นใจตัวเองเลยว่ามันใจร้อนใช่ไหม เวลาจะด่าใครใจมันจะร้อนขึ้นมาใจร้อนนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถามหนู
ค่ะ เป็นทุกข์
แล้วหนูอยากเป็นทุกข์ไหม
ไม่อยากเป็นทุกข์แต่อยากเป็นสุข
ทุกข์ ไม่อยาก อยากให้หายทุกข์ใช่ไหมเพราะนั้นการด่าออกไปเนี่ยมันทำให้เพิ่มความอยากด่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ด่าเป็นไฟไปเรื่อยๆนิสัยการด่าจะติดตัวดูไปความทุกข์ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะใจมันจะร้อนขึ้น แต่ถ้าหยุดด่าปุ๊บเดี๋ยวจะเห็นใจมันค่อยเย็นลงเย็นลง นะ
ค่ะ
รับรองเดี๋ยวให้น้องอะไรนะน้องปุ้ยกับน้องถนอมเนาะ ให้น้องปุ้ยลอง เชียร์พี่ด้วยถ้าพี่จะด่าปุ๊บน้องปุ้ยไปสะกิด เฮ้ยปากจะพี่อย่าเพิ่งด่า ช่วยกัน สองคน ถ้าน้องปุ้ยจะด่าปุ๊บน้องถนอมก็ดึงไว้ก่อน
ค่ะ
มีแม่ด้วยอีกแรงครับ
โอเคค่ะหนูจะช่วยพี่ค่ะ
คุณแม่ช่วยดึงด้วย
มีแม่ด้วยอีกแรงครับ
ถ้าเห็นน้องปุ้ยแล้วน้องถนอมจะเริ่มด่าน้องละไปดึงออกมาก่อน คุยกันให้ใจเย็นๆก่อน อย่างเงี้ยรับรองว่าบ้านสงบสุขแล้วก็ภายในเวลาไม่นานแหละมันจะดีขึ้นและน้องก็จะดีขึ้นนะค่อยๆบอก อ้าวให้เคล็ดลับ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหม
ไว้ค่ะ
ค่ะไหวหลวงตามีอะไรเติมไหมคะ
ค่ะขอบพระคุณ
เออ
หลวงลุงแสนดี
ลองดู
ค่ะ
นี่
ทฤษฎีการเลี้ยงเด็กมันมีเยอะแยะเนาะแต่ประสบการณ์สำคัญที่สุด เด็กอายุ4 ขวบเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ซึ่งพวกเรามักจะให้ความจำกัดความเพราะว่าเป็นเด็กซน จะเรียกซนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ผิดหรอก คือเขาอยากรู้อยากเห็นทีนี้หนึ่งมันสมองเขากำลังพัฒนาสองกล้ามเนื้อเขากำลังพัฒนาอยากให้เด็กนี้อยู่นิ่งๆนอกจากเด็กปัญญาอ่อนและเด็กเอ๋อเท่านั้นแหละถึงจะทำได้นะ และส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้ก็มักจะ overactive ด้วยคือมักจะเกินนะอย่างเด็กชายเปี่ยมคุณที่ว่าเนี่ยมาก็รู้จักเพราะเคยอยู่ศรีษะอโศกมาก่อน นะตอนนี้ก็ไปอยู่บ้านราชนะพอบ้านราชกระบวนกลุ่มดูแลเด็กจะแข็งแรงกว่ามันก็ถ้าดูแลเด็ก4 ขวบก็ต้องทำใจว่าเขาไม่อยู่นิ่งหรอก เรามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของเขา อย่าให้เขามีอันตราย แล้วบางอย่างถ้าจะห้ามจะสอนเขาก็สอนดีๆเขาอาจจะจำได้ไม่ได้แล้วทำใหม่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ได้เรียนรู้ที่จะรักษาอารมณ์เราหนึ่งดูแลเขาให้ปลอดภัย เพราะเขากำลังเติบโตนะกล้ามเนื้อเขากำลังแข็งแรงนะเขาต้องเคลื่อนไหว อยู่นิ่งนานไม่ได้หรอกนะเพราะสมองส่วนควบคุมการอยู่นิ่งเขายังไม่เติบโตมากพอหรอกนะ สมองส่วนเหตุผลเขายังไม่ทำงานหรอก เขามีแต่อารมณ์ที่จะกระโจนไปข้างหน้านั่นแหละเป็นหลักอยากรู้อย่างโน้นอยากรู้อย่างนี้นะ แต่ความส่วนหนึ่งความจำเขาก็ดีนะ อย่างเด็กเด็กวัยนี้ถ้าให้ร้องเพลงให้ทำอะไรเขาจะจำได้ดีมากเลยแต่ถ้าให้อยู่นิ่งนี่ยาก
<laughs> ค่ะ
ผู้ใหญ่หรือคนดูแลก็มีหน้าที่ อย่างที่บอกแล้วว่าหนึ่งดูแลอย่าให้อันตราย สอง ก็อย่าอยู่ห่างนักอะไรประมาณนี้อย่าปล่อยให้อยู่คนเดียวเพราะเขาไม่รู้หรอก บางทีแหย่มือเข้าไปในปลั๊กไฟฟ้าเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเป็นอันตรายถึงตายเพราะเขายังไม่รู้ ประสบการณ์ชีวิตเขายังน้อย เราเป็นพี่ก็ ดูแลเขาให้ปลอดภัย โดยเฉพาะได้ฝึกเรื่องของอารมณ์ อ่านใจว่าเราหงุดหงิดไหม เราโมโหไหมเรารำคาญไหมเราเบื่อไหม เราไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาไม่ได้ง่ายๆหรอก ถ้าเราจะทำก็คือปฏิบัติธรรมล้างกิเลสเราเป็นหลัก เอากิเลสเราให้อยู่ให้หมดเพราะกิเลสเรามันดื้อกว่าเขา มันซนกว่าเด็กอีก
ค่ะ
นะ เชื่อไหมว่ากิเลสเรามันซนกว่าเขาอีกแล้วห้ามยากกว่าเขาอีกเชื่อไหม
เชื่อค่ะหนูเชื่อ
เพราะฉะนั้นจัดการกิเลสเราอ่ะจัดการกิเลสเราเป็นหลัก
เลย 100%
ส่วนเขาก็มันมาฝึกเราให้เห็นกิเลสให้ลดกิเลสต้องขอบคุณน้องนะขอบคุณน้องเขา
ขอบคุณค่ะ
มาเป็น specimen หรือว่าเป็นตัวอย่างเป็นอุปกรณ์ให้พี่ได้ฝึกฝนดีจริงๆเลยน้องอย่าเพิ่งโตนะน้องนะบอกเขาเลย
<laughs> กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ
ครู
ค่ะ
หลวงลุง
มีอะไร
ส่งการ
มีเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งนะ
เชิญนิมนต์หลวง
หลวง ลุงมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ฝนตกหนัก
ถ้าหนูอยากจะให้น้องเนี่ย
ที่ศีรษะโศกฝนตกหนักอาจจะมีเสียงฝนเป็น sound effect ด้วยเด้อ
ค่ะ
หลวงลุงให้เคล็ดลับอีกอย่างนะ หนูเนี่ยถ้าหนูเล่านิทานเป็น หนูไปอ่านนิทานหรืออะไรวันละเรื่องอะนะ แล้วก็ไปเล่าให้น้องฟังวันละเรื่อง เล่าให้สนุกเลยนะ วันละเรื่องวันละเรื่องเวลาไหนก็ได้ก่อนนอนก็ได้นะแล้วแป๊บเดียวถ้าน้องเขารู้สึกสนุกกับสิ่งที่หนูเล่า หนูก็จะได้ฝึกเล่านิทานด้วยแล้วน้องก็จะได้ได้ความรู้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็เชื่อฟัง นะไม่ยากเลยถ้าเด็กตัวเล็กๆเนี่ย เราให้สิ่งที่ดีๆเขาให้ความรักความเอ็นดูเขาเดี๋ยวเขาก็ จะรู้สึกดีกับเราเองนะหนูอย่าไปตั้งแง่ไว้ก่อนแค่นั้นเอง เอาเล่านิทานมาแล้วหนึ่งเรื่อง รับรองเดี๋ยวเปลี่ยน
ค่ะ
ต่อ
โอเคเปล่า
ขอบพระคุณหลวงลุงแสนดินเจ้าค่ะ
อ้าวสาธุ
สรุปว่าสุดท้ายนี้เอาที่หลวงตาและหลวงลุงแนะนำไปลงมือปฏิบัติ แล้วเอามาส่งครูต่อโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะไป
สาธุ
ดูที่ หลานของน้องถนอมมาถนอมจะอ่าน
อ๋อนี่ไงนี่ไงหลานมาแล้ว
เด็ก
เอากิเลส
อ๋อ ก็ไม่เห็นจะดื้อเลยนี่เห็นไหมยอมมาเข้ากล้องด้วย <laughs> ต้องถามหลานว่าชอบฟังนิทานเรื่องไหนเดี๋ยวพี่ถนอมจัดให้ ได้อ่ะต่อต่อ
หมดยางของน้องถนอมบึ้มบึ้มยางลูก
บึ้มแล้วค่ะ
บึ้มบึ้มแล้วเชิญน้องปุ้ยเลย
ค่ะ
บึ้มบึ้มแล้วมีอีกคนนึงค่ะที่ถูกต่อต่อย ก่อนที่จะไปถึง
เอามาเลย
อีกคนนึงนะคะท่านกิฟจะบอกว่าเด็กสองคนนี้แม้เขาจะ8 ขวบ10 ขวบแต่ว่าเขาก็เลี้ยงน้องค่ะเลี้ยงตั้งแต่อายุยังเล็กๆนี่แหละค่ะนี่คือความดีงามนะคะที่เขากำลังฝึกฝนอยู่ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีกว่าเด็กหลายๆคนน่ะท่านเพราะว่าตัวเล็กๆก็ฝึกไปเลี้ยงกันไงคะ
อืม
ส่วนเด็กหลายๆคนแม้จะขนาดตัวอายุเยอะแล้วยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเด็กเลยค่ะ
อืม
รายงาน
ใช่
ค่ะ
แล้วจะเห็นทุกข์ว่าต่อไปหนูจะไม่ต้องไปแต่งงานมีลูก <laughs> เพราะแค่เลี้ยงน้องนี่ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> แต่ถ้าแต่งงานมีลูกนี่มันจะเหนื่อยมากกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
จะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยมีคุณยายคนหนึ่งที่เป็นคุณยายพระอรหันต์ของชาวโศกหนูอาจจะตอนหลังลองพวกเราลองหาคลิปคุณยายกิมตัง คุณยายกิมตังนี่เสียชีวิตไปแล้วล่ะหลวงปู่ประกาศว่าคุณยายกิมตังนี่เป็นพระอรหันต์ คุณยายกิมตังเนี่ยตั้งแต่ วัยเด็กจนถึงวัยชราเนี่ยไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีลูกแต่ว่าคุณยายเนี่ยใครมีลูกคนในบ้านมีลูกก็จะส่งมาให้คุณยายกิมตังนี่เลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กๆละจนถึงอายุวัยกลางคนคุณยายกิมตังเลี้ยงลูกให้คนอื่นไปเกือบ10 คน แต่ละคนเนี่ย เติบโตมีชีวิตดีๆทั้งนั้นเลย คุณยายไม่เคยรังเกียจที่จะเลี้ยงเด็ก แล้วก็เลี้ยงคนให้ดีจนตอนหลังคุณยายก็พอแล้วคุณยายมาอยู่วัด อันนี้ถ้าหนูจะดำเนินรอยตามพระอรหันต์อย่างคุณยายกิมตังการเลี้ยงเด็กเนี่ยทำให้หนูเป็นพระอรหันต์ได้ นะพูดอย่างนี้รู้สึกจะดีขึ้นไหมจากการเลี้ยงเด็ก
โอ้โห น้องปุ้ยน้องถนอมหน้าลอกไหมเนี่ยลอกพระอรหันต์ตามไหมลูกลอกเปล่า
ชอบค่ะปีที่แล้วหนูก็ไปเลี้ยงหลานคนนี้นี่แหละค่ะในป่า
อ่า
ลอกยายกิมตังเลยและก็ลอกน้องบองเอี้ยมด้วยนะบองเอี้ยมอ่ะที่ท่านเล่าเมื่อกี้อ่ะใช่ไหมคะ
อืม ได้ปองเอี่ยม
ลอกบองเอี้ยมด้วยโอ้ยมีตัวอย่างที่ดีให้ลอกเนี่ยเด็กๆทุกคนไม่ใช่แค่ปุ้ยกับถนอมนะคะต้องลอกยายกิมตังและลอกบองเอี้ยมโอเคไหมคะเด็กๆ
โอเคค่ะ กราบขอบพระคุณครูและพี่น้องทุกท่านค่ะไปต่อที่น้องปุ้ยได้แล้วค่ะ